สวัสดีค่ะ หมอตุ๊กนะคะ วันนี้หมอตุ๊กจะมาคลายข้อสงสัยที่หลาย ๆ คนถามเข้ามาในเรื่องของปากนะคะว่ามันต่างกันยังไงระหว่างปากบาง ปากกระจับ แล้วก็ปากปีกนกนะคะ มาอันแรกก่อนเลยค่ะ ปากบางก็คือการที่เราทำให้ ความหนาของปากอะค่ะมันบางลงนะคะ ถ้าเป็นปากกระจับก็คือจะทำให้มันเกิดเป็นรูปทรงที่ชัดขึ้น ก็คือตรงกลางนะคะจะมีเป็นลักษณะเหมือนกระจับอะค่ะลงมานิดนึงนะคะ มากน้อยแล้วแต่คุยกัน แล้วตรงนี้ก็จะเว้าขึ้นไปให้เกิดเป็นทรงคล้ายๆรูปตัวเอ็มนะคะ ส่วนอันสุดท้ายปากปีกนกก็คือจะเป็นการที่เราเก็บให้มันยกตรงนี้นะคะ ให้มันดูเหมือนกับว่าหน้าเรายิ้มๆตลอดเลยนะคะ เป็นเครื่องช่วยให้หลายคนที่แบบอยากให้หน้าดูมีเสน่ห์ยิ้มๆสามอันนี้คนละแบบกัน แต่ว่าเราสามารถทำให้มีทั้งกระจับทั้งปีกนกในอันเดียวกันได้นะคะ